วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานส่งของนะครับใน King Legacy ครับเนี่ย ดูนะ เนี่ยเราต้องมารับ quest ตรงนี้นะ ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะบอกไว้ เรามารับ quest ตรงนี้ ผมไปถามหลายคนนะที่ไม่รู้เยอะมาก เนี่ยมารับ quest ตรงนี้แล้วก็กด มันจะมีนี่มันกดรับ quest ใช่ไหมแล้วก็กดตกลงไป นี่แล้วก็จะกดรับตรงนี้ปุ๊บ เราก็ส่งเนี่ยมันจะ slow แบบนี้ให้เรานะ ดูโคตร slow แต่ถ้าใครมีผลที่บินได้เช่นผลแสงผลมังกรผลฟีนิกซ์จะเร็วมากเดี๋ยวเราจะไปส่งตรงนี้นะ ดูทุกคน ไปเอาไปส่ง จุดหมายมันเป็นน่าจะเป็นไอ้เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะ มาอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะทุกคนนะ นี่มาตรงนี้ นี่เห็นไหมผมนี่ไม่รู้นะไอ้เคสตรงนี้แรกๆผมไม่รู้ผมงมหาตั้งนาน กว่าจะรู้โอ้โอเคนี่ก็เสร็จ quest แล้วครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็ลองมาทำดูนะไอ้มันจะไปเพิ่มตรงนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้อะไรไม่รู้อะแต่เราจะรับรางวัลได้นะทุกคนอันนี้บอกแค่นี้ครับไปแล้ว